ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ ยังคงนำภารกิจต่างๆนะคะ ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนค่ะจะอยู่ในพื้นที่ใด หรือประสบกับปัญหาด้านใดนะคะ เราหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมที่จะดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ และก่อนที่จะไปติดตามภารกิจของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้รายการคุยข่าวเช้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube Channel แค่เพียงพิมพ์คำว่าคุยข่าวเช้าค่ะ ภารกิจของเรานะคะ จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน หก นาย พร้อมด้วยรถลาดน้ำอเนกประสงค์บรรจุน้ำ หกพัน ลิตร จำนวน สาม เที่ยว ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโนนหอม เทศบาลตำบลเหล่าปอแดง เทศบาลตำบลงิ้วด่อน แล้วก็ปภเขตเจ็ดสกลนครนะคะ และเทศบาลนครสกลนคร บูรณาการดับไฟไหม้ค่ะของบ้านนายสมชายโก๊ะเขา ซึ่งเป็นบ้านสองชั้น ครึ่งตึกครึ่งไม้นะคะ ซึ่งขณะเกิดเหตุก็มีผู้อาศัยอยู่เป็นจำนวน สาม คน โดยใช้เวลาดับนะคะประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้ แล้วก็การเปิดเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้นะคะ เบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ กันที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่สิบ บ้านโพนยานคำ ตำบลโนนหอม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ เรามาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน ห้า นาย กำลังพลนะคะ จิตอาสาจำนวน หนึ่ง นาย พร้อมรถตรวจการจำนวน หนึ่ง คัน เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในการมอบน้ำดื่มค่ะ ให้กับผู้ประสบภัย เพื่อที่จะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน ยี่สิบ ครัวเรือน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งปัจจุบันนะคะ สถานการณ์น้ำในพื้นที่เริ่มลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีฝนตกเพิ่มนะคะ สถานการณ์น้ำก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ กันที่หมู่หนึ่ง หมู่แปด หมู่เก้า บ้านโคกยา ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงค่ะ